ที่หลายแห่งเลยนะ จะเรียกว่าทุกที่ก็ว่าได้เนี่ย เวลามีการ ปรับปรุงถนน เช่นจาก ถนนลูกรัง ให้กลายเป็นถนนลาดยางเทปูน หรือว่าถนนที่ ลาดยางอยู่แล้วก็ ปรับปรุงให้แข็งแรง แล้วก็ราบเรียบมากขึ้น ก็ทำให้ ขับรถได้สะดวกขึ้น แต่ว่าสิ่งที่มักจะตามมาก็คือว่า อุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นขับรถชนกัน หรือว่าชนคนที่ข้ามถนน หรือว่า มอเตอร์ไซค์แหกโค้ง หรือว่าชนเสาไฟฟ้า มีคนบาดเจ็บล้มตายกัน ไอ้ตอนที่ยังเป็นถนนลูกรังนี่ แม้ว่าจะ ขับได้ไม่สะดวกนะแต่ว่าอุบัติเหตุก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ แต่พอถนนดี อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็มาก เพราะอะไรเพราะว่าพอถนนดีแล้วคนก็ขับรถเร็ว และความระมัดระวังก็มีน้อย มันก็ดูได้นะอย่างธรรมไฟเนี่ย ตอนที่ถนนเป็นลูกรังนี่ ก็ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไรนะแต่พอถนน ลาดยาง ยาว ก็เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุได้ง่าย โดยเฉพาะ ตามเส้นทางที่อยู่นอกหมู่บ้านเพราะว่ามันขับเร็วได้ ยิ่งเทศกาลเนี่ยอย่างเช่นปีใหม่สงกรานต์นี่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เยอะมาก อันนี้มันก็เหมือนกับชีวิตคนเรานะ ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าว่า สะดวกสบาย ตั้งแต่เล็ก จนโตเนี่ย ในแง่หนึ่งก็ดีนะ ชีวิตก็ราบรื่นดี แต่ว่า ก็ทำให้ คนที่เติบโตมาในชีวิตแบบนี้เนี่ยมัน อ่อนแอ แล้วก็ อาจจะใช้ชีวิตไปในทางที่ ผิดพลาด เพราะว่า พอ สุขสบายแล้วนะ ใช้จ่ายก็ฟุ่มเฟือย ก็เผลอไผลไปกับสิ่งเสพสิ่งล่อเราเย้ายวนได้ง่าย นะเพราะมันมีเงินไง จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ทางเลือกเปิดกว้างมากขึ้น ก็เข้าสู่อบายมุขนะ หรือไม่เช่นนั้นก็ ไม่เป็นอันทำงานไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบ ชีวิตก็ ลำบากลำบน ในเวลาต่อมา เด็กที่ น่าเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ อนามัยจัดมากเนี่ย ไม่ค่อยได้สัมผัสกับเชื้อโรคเลย ตั้งแต่เล็กก็ไม่ได้เล่นดินเล่นทราย ก็ดูเหมือนดีนะไม่ค่อยมี เชื้อโรคมารบกวน ต่างจากเด็กบ้านนอกนะหรือว่าเด็กยากจนนะที่ เจอเชื้อโรคอยู่บ่อยๆตั้งแต่เล็ก เด็กที่เติบโตมาใน ครอบครัวที่ ไม่ค่อยได้ให้ลูกได้สัมผัสกับเชื้อโรคเนี่ย ก็ดูแข็งแรงนะแต่ว่าพอ ผ่านไปสักพักนี่ก็จะป่วยนั่นป่วยนี่ ด้วยโรคแปลกๆนะ โรค แพ้นั่นแพ้นี่ หรือว่าโรคที่ เป็นกันง่ายติดกันง่าย รวมทั้งโรคคือโรคหอบอะไรต่างๆหรือว่าโรคมืออะไรมือเท้าปาก อันนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า ตอนเด็กๆไม่ค่อยได้เจอเจอเชื้อโรคมาก นะ ก็เลยขาด ภูมิคุ้มกัน ในร่างกายที่มากพอ มีหลายคนเลยนะที่ พอชีวิตเนี่ยเกิดมาราบรื่นราบเรียบแล้วเนี่ย ก็ดูมันดีแต่ว่า พอเวลาผ่านไปเนี่ย ก็มีปัญหาตามมา มีเพียงคนหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่าเนี่ย ตั้งแต่เล็กนี่มีความสุขนะ พ่อแม่ก็ ดูแลดี ไปโรงเรียนก็มีครูที่ดี มีเพื่อนที่ดี ไม่ค่อยมีอะไรที่จะ มากระทบทำให้ขัดอกขัดใจเท่าไหร่ เธอเลยไม่ค่อยมีความโกรธนะ บอกว่าโกรธไม่เป็นนะ คนโกรธไม่เป็นนี่ก็มีนะ แต่มันไม่อย่างที่เราคิดนะ พอเธอโตเป็นสาวแล้วก็แต่งงานนะ ก็เริ่มจะ มีความโกรธแสดงออกมาเพราะว่า สามีนี่มีเมียน้อยนะ มาถึงตอนนี้เพราะว่าเนี่ย แต่ก่อนความโกรธเนี่ยมันออกมาง่ายมาก มีความหงุดหงิด โกรธง่ายเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็โกรธไม่ใช่เฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับสามี ถ้ามันโกรธง่ายเหลือเกิน เหมือนกับว่า ไอ้ที่เคยที่ไม่เคยโกรธมาก่อนนี่มันก็ พรั่งพรูออกมา อันนี้เป็นเพราะอะไรนะอ่าคงเป็นเพราะว่า ตอนเด็กๆนะ ไม่เคยได้รู้จักความโกรธ พอไม่รู้จักความโกรธเนี่ยก็ รับมือความโกรธไม่เป็น ถึงเวลาที่มีอะไรมากระทบในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็ ปล่อยให้มัน เล่นงานจิตใจ หรือว่าคุม อารมณ์ไม่อยู่ แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยก็ ก็โกรธนะแสดงออกความโกรธมาง่ายมาก นี่ก็กลายเป็นว่านี่ไม่ใช่เพราะโกรธไม่เป็นหรอก แต่เป็นเพราะว่า ไม่รู้วิธีไม่รู้การจัดการความโกรธ มากกว่า เนื่องจากไม่มีอะไรมากระทบ มากเท่าไหร่ แต่พอ ถึงเวลาที่ชีวิตมันเกิด เปลี่ยนแปลง มีสิ่งมากระทบ แม้เพียงเล็กน้อยนี่ก็โกรธได้ง่าย ครูบาอาจารย์เนี่ยนะ บางท่านเนี่ยนะ อย่างเช่นอาจารย์สิงห์ทองท่านบอกเลยเนี่ย น่าจะขอบคุณความทุกข์นะ ที่มันให้ที่มันทำให้เราโกรธ เพราะมันทำให้เรารู้จักความโกรธได้ดีขึ้น ชีวิตที่ไม่เคยเจอสิ่งกระทบ สิ่งที่ขัดอกขัดใจ มันก็ไม่ใช่เป็นชีวิตที่ดีเสมอไปเพราะว่า ไอ้ชีวิตแบบนี้มันเป็นของชั่วคราว ไม่ช้าก็เร็วนะมันก็ต้องมีสิ่งที่มากระทบสิ่งที่มาทำให้ ทำให้ไม่ถูกใจ และถึงตอนนั้นเนี่ยถ้า ไม่รู้จักความโกรธนะ มันก็โดนความโกรธนี้เล่นงาน มันไม่ใช่เฉพาะความโกรธอย่างเดียวนะอย่างอื่นด้วยความเศร้าความ โศก เพราะความสูญเสีย มีผู้หญิงคนหนึ่งนะชีวิตเธอก็เรียกว่าไม่ได้เจอความสูญเสียเลย จนกระทั่งอายุหกสิบกว่า จะว่าไปก็ดูมันโชคดีนะ ไม่เคยได้รู้จักความสูญเสีย โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดเช่นคนในครอบครัว พ่อแม่ก็อายุยืน ส่วนปู่ย่าตายายเนี่ย ก็อยู่ไกลอยู่คนละบ้าน นะ เวลาจากไป สมัยที่ตัวเองยังสาวก็ไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรมาก แต่วันดีคืนดีปรากฏว่าเนี่ย สามีเนี่ยเกิดป่วยด้วยโรคร้าย แล้วก็กำลังเข้าสู่ระยะสุดท้ายเนี่ย ใกล้กำลังกำลังจะสูญเสียคนที่รัก มันเป็นการสูญเสียครั้งแรกนะที่สำคัญของชีวิตเนี่ย แม้ยังไม่เกิดนะแต่ว่ามันทำให้เกิดความเศร้าโศกมาก กลัดกลุ้มใจ เพราะว่าไม่เคยเจอความสูญเสียแบบนี้มาก่อน นะก็เหมือนกับว่าชีวิตนี่ดูเหมือนราบเรียบมาตลอดนะ แต่พอ มาสู่ช่วง เรียกว่าเริ่มเข้าสู่วัยชรา ต้องมาเจอความ กำลังจะมาเจอความสูญเสีย นะของคนที่ใกล้ชิดของคนที่รักเนี่ย โอ้เรียกว่าแม้ยังไม่สูญเสียเลยนะแต่ว่าก็เริ่มจะเสียศูนย์แล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี พอคิดไปถึงวันข้างหน้าวันหายต้องสูญเสียเข้าไปนี่ จะทำใจอย่างไรจะอยู่อย่างไร ดูมันมืดมิดไปหมด อันนี้ก็เป็น เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะ ในการที่ชีวิตราบเรียบมา มันไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องดีเสมอไป เพราะว่า พอถึงวันที่ชีวิตมันเริ่มขรุขระขึ้นมาเนี่ยซึ่งมันเป็นธรรมดาของทุกชีวิตเนี่ย ถ้าราบเรียบมาตลอดเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ไม่เคยเจอโจทย์ไม่เคยเจอการบ้าน ที่จะมาช่วยฝึกใจให้ สามารถพร้อมจะรับมือ นะกับความทุกข์ ที่รุนแรง ในวันข้างหน้าได้ อย่างถ้าเกิดว่า เขาได้รู้จักความสูญเสียบ้างนะ ตั้งแต่ยังเล็ก แต่ว่าเป็นการสูญเสียของคนที่ อาจจะไม่ได้ สำคัญกับชีวิตมากนักหรือไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนัก เช่นสูญเสีย ป้าสูญเสียน้า สูญเสียยายสูญเสียตา มองในแง่หนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการ ฝึกเป็นการเตรียมใจนะ ให้รู้จักรับมือ กับความเศร้าความโศก ที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อๆไป และครั้นถึงเวลาที่ต้องสูญเสียคนที่ใกล้ชิดมากๆคนที่รัก มันก็จะพอ พอจะรู้วิธีหรือพอที่จะมี ภูมิต้านทานนะกับความสูญเสียได้ แต่ถ้าชีวิตมันราบเรียบตลอดไปเลยเนี่ย ถ้าราบเรียบเนี่ยแต่มันไม่เคยราบเรียบไปตลอดนะ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกับ โจทย์เจอกับการบ้าน ที่จะช่วยฝึกใจหรือสอนใจ พอถึงเวลาเจอความสูญเสียหนักๆนี่มัน เอาไม่อยู่นะ ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นในการที่คนเรานี่มีชีวิตที่ราบรื่นราบเรียบ ประเภทว่าโกรธไม่เป็นหรือว่าเศร้าโศกไม่เป็นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องดีเสมอไป ก็เช่นเดียวคนที่มีชีวิตที่สะดวกสบายมากไม่เคยเจอความยากลำบาก อยากได้อะไรก็ได้ พ่อแม่ปรนเปรอให้ มีเงินมากมาย ไม่รู้จักคำว่าผิดหวัง อันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นชีวิตที่มีความเสี่ยงนะ เพราะว่า พอไม่รู้จักความยากลำบาก มันก็ไม่มีภูมิต้านทาน ที่จะรับมือกับความทุกข์ ความผิดหวัง งั้นเวลาเราเจอ สิ่งที่ไม่ถูกใจเรา เจอสิ่งที่มากระทบใจเนี่ยจนกระทั่งเกิดความโกรธเกิดความหงุดหงิด ให้ลองมองว่าเออมัน มันก็มีข้อดีนะ มันมา ช่วยทำให้เราได้ รู้จักความทุกข์รู้จักความโกรธรู้จักความหงุดหงิด ไอ้ตรงนี้เรามันเป็นวิชานะ แล้วก็เป็น เป็นภูมิต้านทานนะที่จะช่วยเราได้ ในอนาคต หรือช่วยทำให้เราเนี่ย รู้จักรับมือนะกับความผิดหวังกับความสูญเสียกับความ กับสิ่งที่มากระทบได้ งั้นเวลาเรามาปฏิบัติเนี่ยนะเวลาเรา แม้เราจะพาตัวมาอยู่ที่วัด อุตส่าห์ มาปฏิบัติแล้ว ทำความเพียรไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมสร้างจังหวะ แต่ว่า มันก็อดนะ ไม่ได้ที่จะหงุดหงิดโน่นรู้สึกไม่พอใจนั่น มีความโกรธเกิดขึ้น นะอยู่เนืองๆก็อย่าไปเสียใจอย่าไปผิดหวังมาก เพราะประการแรกมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าใจเนี่ยมัน ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรานะมันเป็นอนัตตา ในความโกรธหรืออารมณ์ต่างๆนี่เกิดขึ้นได้ ประการที่สองคือว่ามันก็มีประโยชน์นะ มันมา มันมา สอนให้เรารู้จักความโกรธ และมันจะทำให้เราเนี่ยมีวิชาในการรับมือความโกรธ เพราะว่า สิ่งสำคัญในการปฏิบัติโดยเฉพาะการ ทำกรรมฐานเนี่ย ยิ่งสติปัฏฐานด้วยแล้วเนี่ย ไอ้การรู้จักความโกรธความรู้จักความเศร้าความรู้จักไอ้การรู้จักอารมณ์อกุศลต่างๆนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว และการที่เราจะรู้จักมันได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้น ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้จักมันได้อย่างไร และถ้าเราไม่รู้จักมัน นะ เราจะรับมือกับมันให้ถูกได้อย่างไร ถ้าเราไม่รู้จักมัน เราก็ไม่รู้ทัน อุบายของมันหรือไม่รู้ทางมัน พอไม่รู้ทางมัน ไม่รู้จักอุบายของมัน มันก็ เล่นงานนะจิตใจเราได้ง่ายมาก นั่นมันมาเนี่ยเพื่อสอนเรา นะให้ฉลาด ให้มีสติที่ว่องไว ให้มีปัญญาที่เฉียบแหลม นะ รู้ทั่วรู้ถึง และเนี่ยเป็นหนทางที่จะพาเรา เป็นอิสระจากอารมณ์เหล่านี้หรือออกจากความทุกข์ได้ อันนี้คือเหตุผลที่พระเจ้าเนี่ยสอนย้ำให้เราเนี่ยรู้จักทุกข์นะ อริยสัจข้อแรกเนี่ยทุกข์เนี่ยคือทุกขสัจเนี่ย สิ่งที่พึงทำก็คือ การรู้จักทุกข์ นะ บางทีก็แปลว่าการกำหนดรู้นะ รู้จักทุกข์เนี่ยใช้ว่าปริญญานะก็คือรู้ทั่ว รู้รอบ รู้ทั่วในเรื่องอะไรรู้ทั่วในเรื่องความทุกข์นะทุกข์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องละ นะ อันนั้นเป็นเรื่องของสมุทัยสมุทัยเป็นสิ่งที่ต้องละส่วนทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้ นะ แล้วเราจะรู้ทุกข์ได้ยังไงถ้าหากว่าทุกข์ไม่เกิด ฉะนั้นเวลาทุกข์มันเกิดเนี่ย ให้ถือว่ามันเป็น โอกาสดีที่เราจะได้รู้จักทุกข์ และการรู้จักทุกข์รู้ทันทุกข์เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะออกจากทุกข์นะได้ง่ายขึ้น งั้นอย่าไปโมโหตัวเองนะเวลามันมีอารมณ์ หลายอย่างเกิดขึ้น อารมณ์เหล่านี้แม้จะทำให้ ใจเราไม่สงบนะ แต่ถ้าเรา รู้จักมัน หรือรู้ทันมัน หรือเพียงแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เวลาไม่มีสติแล้วรู้ว่าไม่มีสตินะสติมันเกิดแล้ว เวลาเผลอแล้วปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่าโกรธ อันนี้เรียกว่าสติเนี่ยมัน มาแล้ว แล้วก็สติก็จะเจริญงอกงาม มันดีกว่าสงบโดยที่ไม่มี อารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยนะ หลายคนเนี่ยปรารถนานะอยากจะมาปฏิบัติ แล้วจะสงบ โดยที่ไม่มี นิวรณ์หรืออารมณ์อกุศลเกิดขึ้นเลย ราบเรียบราบรื่น ดูมันดีนะแต่ที่จริงไม่ดีหรอกนะ เพราะมันทำให้ ขาดประสบการณ์ในการรับมือ นะกับความทุกข์กับอารมณ์ต่างๆก็เหมือนกับเด็กที่เติบโตมาโดยที่ไม่รู้จักเชื้อโรคหรือไม่ค่อยได้สัมผัสกับเชื้อโรคเลย นะพอโตขึ้นนี่ก็จะป่วยนั่นป่วยนี่แพ้นั่นแพ้นี่ เป็นโรคมือเท้าปากโรคสารพัด นั้นสงบเนี่ยโดยที่ มันไม่มี ความโกรธความหงุดหงิดเกิดขึ้นหรือความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเลยเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนานะ แต่ว่ามัน ไม่ได้ดีกับเขาในระยะยาวเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้มีประสบการณ์นะที่จะรับมือกับความโกรธ ที่จะรับมือกับความทุกข์ ในทางตรงข้ามนะ มีความโกรธมีความหงุดหงิดมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องดี เพราะมันเป็นโอกาสให้เราได้ฝึก รู้ฝึกเห็นฝึกเท่าทัน แต่บางคนก็อาจจะสงสัยนะเอ๊ะทำไม เวลามีความโกรธเนี่ย ยิ่งโกรธบ่อยเท่าไหร่ยิ่งก็ยิ่งกลายเป็นคนที่โกรธง่ายมากเท่านั้น ยิ่งโกรธบ่อยมากเท่าไหร่ก็กลายเป็นโกรธง่ายมากเท่านั้น อันนี้ก็เป็นความจริงนะ คน จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย พอเริ่มมีอายุมากขึ้น ถ้าปล่อยให้ ความโกรธเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย พอแก่ตัวลงเนี่ยมันยิ่งกลายเป็นคนโกรธง่ายมากขึ้นหงุดหงิดมากง่ายมากขึ้น ฉุนเฉียวเป็นประจำ นะจนกระทั่งคนรอบข้างนี่ ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ อันนี้ก็เป็นผลจากการที่ นะโกรธง่ายหรือโกรธเป็นประจำโกรธบ่อยๆก็เลยกลายเป็นคนที่ ฉุนเฉียวง่าย ที่มันไม่ขัดแย้งกันเลยนะเพราะที่เมื่อกี้พูดว่าเนี่ยอาการโกรธมีความโกรธเกิดขึ้น อยู่เป็นระยะระยะหรือว่าเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้ได้ รู้จักความโกรธ รู้ทันความโกรธ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าโกรธง่ายไม่ขึ้นอยู่ว่าโกรธมากเท่าไหร่นะแต่จริงๆอยู่ที่ว่า เราทำยังไงกับความโกรธนั้น ถ้ามันโกรธ มีความโกรธเกิดขึ้นบ่อยๆแต่ว่าเราเห็นมัน นะ เรารู้ทันมันบ่อยๆ อันนี้ดี แต่ถ้ามันโกรธขึ้นทีไร เราเผลอปล่อยใจ ให้มันครอบงำจิตใจเราอันนี้ไม่ดี มันอยู่ที่ว่ามันไม่อยู่ที่ว่าเกิดความโกรธเกิดขึ้นมากหรือน้อย แต่อยู่ที่ว่าเรา เกี่ยวข้องกับมันอย่างไร แม้เกิดขึ้นน้อยแต่ว่า ไม่รู้ทันมันปล่อยให้มันครอบงำ อันนี้สู้ ความโกรธเกิดขึ้นบ่อยนะแต่ว่าเรารู้ทันมัน แทบทุกครั้ง อันนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันทำให้สติ เข้มแข็งขึ้นว่องไวปราดเปรียวมากขึ้น แล้วก็มีปัญญามากขึ้นด้วย งั้นอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่า เราจะ เกี่ยวข้องกับมันอย่างไร นะเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร แต่ว่าเราพยายามกดข่มความโกรธ ไม่ให้เกิดขึ้นเลย หรือว่าไปในที่ที่มันสงบราบเรียบจนกระทั่งไม่มีความโกรธเลย แต่เรากลับไม่รู้ทันไม่รู้วิธีที่จะรับมือกับความโกรธ อันนี้ไม่ดี แต่ถ้าเราอยู่ในที่ใดก็ตามแม้จะมีสิ่งกระทบมาก นะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้น มีความไม่พอใจเกิดขึ้น แต่แทนที่เราจะปล่อยให้มันครอบงำจิตใจหรือทำตามหน้าของมัน เรากลับ มีสติเห็นมัน หรือว่า อาจจะพลาดท่าเสียทีในบางครั้งแต่ว่า เผลอไปสักพักอ้าวก็กลับมารู้ตัวเห็นมัน แม้จะ โกรธไปแล้ว พักใหญ่แต่ว่าก็มารู้ทันมาเห็นมันทีหลัง อันนี้ก็ยังดี นะมันการทำให้ มีสติรู้ทัน ได้มากขึ้นและถ้าทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะรู้ทันได้ไวขึ้น และที่จริงแล้วเนี่ย สติเท่านั้นนะ เป็นตัวสำคัญที่จะเอาเอาอยู่ นะเวลามีความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี อย่างอื่นเนี่ย บางทีเอาไม่อยู่นะ เช่นการพยายามใช้เหตุใช้ผล นะกับมันเนี่ย ใช้เหตุใช้ผลกับ อารมณ์พวกนี้เนี่ย บางครั้งก็เอาไม่อยู่นะ เช่นบอกว่าโกรธไม่ดีนะโกรธไม่ดีนะแต่มันก็ยังโกรธอยู่ เศร้าไม่ดีนะ ให้ความสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดานะ พยายามใช้เหตุใช้ผลนะกับใจของตัวเองแต่มันก็ยังเศร้าก็ยังเสียใจ ใช้เหตุใช้ผลกับมันหรือแม้กระทั่งจะเอาถูกเอาผิดกับมัน บางทีก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ว่า พอมีสติเนี่ยเห็นมันรู้ทันมันนี่ เอาอยู่เลยนะ สตินี่มันไม่ใช่เรื่องการใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่เป็นเรื่องการใช้ความคิด แต่เป็นเรื่องการที่เห็นมัน พอเห็นเนี่ยความรู้สึกตัวเกิดขึ้น พอความรู้สึกตัวเกิดขึ้นความหลงที่เป็นเชื้อของความเศร้าความโกรธมันก็หายไป ใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้มันก็ดีอยู่แต่มัน ไม่ค่อยมีพลังในการที่จะ รับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้ แต่พอมีสติเห็นมันเนี่ย เออ มันก็ล่าถอยไป ไม่ต้องใช้ความคิดใดๆแค่เห็นเฉยๆ ไม่ต้องตัดสินว่าถูกหรือผิด นะ ไม่ต้องชี้หน้าด่ามันด้วยซ้ำ เพียงแค่เห็นมันเท่านั้นแหละมันก็ละลายหายไปเพราะว่า ความรู้สึกตัวเกิดขึ้นมา และนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้นะจากการที่เราได้เจอ ความโศกความเศร้าความโกรธอยู่ บ่อยๆอยู่เนืองๆไม่ว่าในระหว่างการปฏิบัติ หรือในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเจอมันในระหว่างการปฏิบัติมันก็จะทำให้เราตั้งหลักได้ดีกว่า แต่ถ้าเราเจอมันในชีวิตประจำวันก็จะเผลอทำตามหน้าของมัน ก็พลาดท่าเสียทีแล้วเป็นการสะสมอนุสัยให้มากขึ้นทำให้กลายเป็นคนโกรธง่าย แต่ถ้าเกิดเราเห็นมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆในระหว่างปฏิบัติเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ เรา มีสติไวขึ้น และทำให้มัน เข้ามาครอบงำบงการ จิตใจเราได้น้อยลง พอเรารู้ทันมัน มันก็จะค่อยล่าถอยไป และความสงบก็จะเกิดขึ้นนี่เรียกว่าสงบเพราะรู้ทันนะ ดีกว่าสงบเพราะไม่รู้ทันหรือสงบเพราะกดข่ม